ไอโซพอตยอดฮิตนะครับ สัตว์ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Minizu Channel ครับ ผมโอ๊ตนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่จตุจักรพลาซ่านะครับร้าน Minizoo cafe ครับ วันนี้นะครับที่ผมมาเปิดที่ร้านเนี่ยเพราะว่าวันนี้ผมนัดคนสำคัญเอาไว้นะครับ เกี่ยวกับไอโซพอตยอดฮิตนะครับ สัตว์ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะเลี้ยงอยู่พอดีนะครับ แล้วก็บางคนกำลังสงสัยว่าเอ้ยไอโซพอตมันคือตัวอะไรนะครับ วันนี้ผมมีกูรูเกี่ยวกับไอโซพอตโดยเฉพาะนะครับมาให้คำแนะนำเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงนะครับ แต่ก่อนไปชมนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับช่องของเรานะครับ มีสัตว์น่ารักน่ารักให้เพื่อนๆติดตามได้เพียบเลยนะครับ ไปงั้นพร้อมหรือยังครับ ไปดูกันดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ตั้มนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเลี้ยงไอโซพอตเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตั้มเลี้ยงไอโซพอตมานานยัง
อ่าเริ่มเลี้ยงเป็นจริงเป็นจังเริ่มแรกๆก็ประมาณ สามสี่ ปีมาแล้วครับ
อ๋อสามสี่ปี แสดงว่าไอโซพอตเนี่ยมันมันดังมาตั้งนานแล้วหมายถึงว่ามันมีคนเลี้ยงมาตั้งนานแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมมันถึงฮิตในเมืองนอกแล้วในเมืองไทยไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่เนี่ย
คือเริ่มต้นเลยไอโซพอตเนี่ยมันมาจากการที่คนต่างประเทศนะครับเขาหาอาหารที่เป็นสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นพวกกบ
อ๋อ
กบ dart frog อะไรเงี้ยครับก็ไอโซพอตก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นสัตว์ที่เป็นอาหารสัตว์
คือเลี้ยงเพื่อให้เป็นอาหารนะอืม
ให้เป็นอาหารอาหารกบออกลูกมาก็เอาไปให้กบ dart frog กิน
อ๋อ แล้วเห็นว่าเขาเอาไว้ทำเป็นเหมือนแบบให้มัน clean tank ให้มันกินขี้กินเศษซากพืชซากสัตว์ในตู้ของพวกสัตว์เลื้อยคลานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะด้วยอุปนิสัยเบื้องต้นของไอโซพอตเนี่ยคือเขากินพวกอินทรีย์วัตถุกินพวกซากพืชซากสัตว์
ซากพืชซากสัตว์
ใช่หรือว่าที่เป็น mate tank ได้ก็เพราะว่าเขากินอาหารเหลือหรือกากอาหารจากสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงอยู่
แต่ว่าหลังๆนี่คือเหมือนเขาเจอพวกสีสันมากขึ้นใช่ไหมแล้วก็จริงๆไอโซพอตที่อยู่ในเมืองไทยนี่สวยที่สุดในโลกเป็นไปได้ไหม
ใช่ครับ ผมผมจัดอันดับจากที่คุยกับเพื่อนๆชาวต่างชาตินะครับเมืองไทยเป็นที่อยู่ของไอโซพอตที่สวยที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเลย
อืมใช่ไหมโดยเฉพาะตัวนี้ใช่ไหมครับดักกี้ หลายๆคนอาจจะรู้จักดักกี้แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมเอาแบบวิธีเลี้ยงกับวิธีดูแลเบื้องต้นให้กับเพื่อนๆที่สนใจดีกว่านะครับจะได้เป็น guideline เอาไว้แบบเด็กๆที่เขาเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงเงี้ยว่ามันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็วิธีดูแลดูยังไงนะโอเคงั้นเริ่มจากพี่ตั้มช่วยสอนวิธีจัดเซตตู้ให้หน่อยเซตกล่องให้หน่อยอ่า
นะครับเบื้องต้นถ้าเกิดคุณมีไอโซพอตพ่อแม่พันธุ์ตัวเต็มวัยนะครับประมาณ สิบ สิ ห้าถึงยี่สิบ ตัวนะครับเราจะสามารถใช้กล่องประมาณขนาดนี้ได้ทำไมถึงต้องจำกัดจำนวนขนาดของจำนวนไอโซพอดกับกล่อง เพราะว่าหนึ่งไอโซพอดเนี่ยเป็นสัตว์ที่สามารถเพาะขยายพันธุ์ได้ตลอดทั้งปีนะครับทำให้เขามีอัตราการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างเร็ว
ครับ
เมื่อเร็วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบูมในกล่องเยอะบูมนี่คือเกิดลูกออกลูกนะครับเยอะพอเขายิ่งออกลูกเยอะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะครับถ้ามันเยอะมากเกินไปหรือมันไม่ไม่สัมพันธ์ต่อปริมาณกล่องมากเกินไปเนี่ยเวลาเขาลอกคราบอีกตัวหนึ่งก็จะมีแบบมาแทะมาอะไรเพราะว่าเนื่องด้วยที่จำนวนแออัดอยู่ชิดกันมากเกินไปกัดกันบ้างอะไรบ้าง
แน่นเกินไป งั้นสมมุติว่าถ้าต้นเด็กๆเขาอยากจะเลี้ยงเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง
เบื้องต้นเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยอันดับแรกที่ต้องมองคือดินที่เอาไว้ใส่ในกล่องใบไม้
ครับ ใบไม้
เป็นใบไม้แห้งใบไม้แห้งนี่คือใบไม้ที่แห้งกรอบเลยยิ่งดีจะต้องเป็นไม้ที่ไม่ใช่ไม้ตระกูลที่ยางเป็นพิษอันนี้อันนี้ต้องเตือนก่อน
อืม ก็คือเอาง่ายๆเอาแบบต้นไม้ใกล้ตัวแบบบ้านเราเลยก็พวก
ครับ
มะม่วงได้ไหมใบมะม่วง
ใบมะม่วง
ใบชมพู่ได้ไหม
ได้ครับ
หูกวางล่ะ
ใบหูกวางผมไม่แนะนำเพราะว่ายางของเขาเป็นตัวยาผมไม่แนะนำใบหูกวาง
โอเค พี่ตั้มช่วยสอนวิธีผสมดินหน่อยอันนี้คือผมเตรียมมาไว้นะครับมี peat moss peat moss ดำๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
vermiculite vermiculite ก็ช่วยเรื่องของความชื้นใบไม้ผุก็คือก็คือใบไม้ที่เป็นใบนี่แหละเรามา
ครับป่นแล้ว
ป่นนะครับแล้วก็อันนี้คือไม้ผุ
ครับไม้ผุป่นแล้วเหมือนกันอัตราส่วนนะครับอันนี้คือดินนี่คือผสมแล้วเนาะอย่างอย่างที่คุณโอ๊ตพูดนะครับอ่าดินกับ
อันนี้ ผมผสมไปแล้วสองอย่าง
vermiculite ผสมกันแล้วนะครับสัดส่วนก็คือดินต้องมากกว่า vermiculite ประมาณดินต้องสามส่วนเนาะแล้วก็ vermiculite ประมาณหนึ่งส่วนกำลังดี
ครับ
นะครับอันนี้ผมจะติ้งต่างว่ากล่องนี้เราจะใส่ไอโซพอดประมาณสิบห้าตัว
อ๋อลืมบอกกล่องนี้ต้องเจาะรูด้วยนะครับคือมันก็ต้องทำรูเพื่อเพื่อให้มันมีอากาศถ่ายเทบ้าง
การเลี้ยงนี่นะครับถ้าประมาณสิบห้าตัวนะครับโดยปกติแล้วความสูงของดินผมจะใส่ดินสูงประมาณหนึ่งนิ้วเนาะหนึ่งนิ้วกว่าๆกล่องขนาดนี้นะครับถามว่าทำไมต้องใส่ดินสูงขนาดนี้ไอโซพอดเนี่ยถ้าเกิดเขาเลี้ยงเนี่ยบางบางครั้งเนี่ยได้ลูกมาเนี่ยลูกเขาอ่ะจะมุดลงไปอยู่มุดลงไปแอบอยู่บริเวณดินตื้นๆนะครับเราก็ไม่รู้เขาจะมุดมุมไหนฉะนั้นการปูดินเราก็จะปูเสมอกันหมด
นิ้วอ่าสอง แล้วอย่างไม้ผุกับใบไม้ป่นนี่เราใช้โรยหน้าดีไหมหรือว่าเราคลุกผสมไปเลย
ในกรณีตัวไม้ผุเนี่ยผมแนะนำว่าโรยไว้ฟากหนึ่งมุมใดมุมหนึ่ง
แบบเหมือนน้องเขาไม่มีอย่างของผมเนี่ยผมต้องเอาไปป่นป่นปั่นปั่นมันก่อนแต่ถ้าเกิดเขาแบบไม่มีเครื่องปั่นไม่มีอะไรก็ใช้ขอนไม้ผุแล้วเนี่ยมาวางแมทเลยได้ไหม
ครับ ใช่ใช่ใช้ได้เลยไม้มะม่วงไม้มะขามอะไรเงี้ยเก็บมา
ครับ อ่า
แล้วก็อาจจะเอามาอบหรือเอามาตากแดดนะครับตากแดดใช้แสงแดดธรรมชาตินี่แหละนะครับฆ่าเชื้อโรคตาก ยู วี ไว้ให้แห้งๆสักหน่อยให้เบาๆหน่อยแล้วเราก็มาวางไว้เพราะว่าไอโซพอดเนี่ยบางทีเขาไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องกินสำเร็จรูปแบบป่นเสมอไปเนาะถ้าเราไม่มีเอาเป็นขอนไว้เขาก็แกะเขาก็แทะกินได้
อ่า ขอนเนี่ยผมสังเกตถ้ามันผุจริงมันจะเบามากเลยนะใช่ไหมถ้าเป็นไม้แบบบางทีเนื้อมันหนาๆบางทีมันก็กินลำบาก
ต้องครับถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
อ่าใช่ไหมพยายามดูไม้มีลักษณะเบาๆผุๆจริงขอนไม้ไม่ได้ก็เป็นกิ่งไม้ก็ยังดีใช่ไหมกิ่งไม้เบาๆผุๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับได้หมด ใช่ครับ
โอเคแล้วต่อไปเป็นใบไม้ป่น
ใบไม้ป่นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยสามารถโรยได้ทั้งกล่องเลยก็ได้แต่ในกรณีนี้ผมจะเลือกเพราะว่าเราติ้งต่างเรายังไม่รู้เนาะว่าชนิดไหน
อ่า อ่า
อ่ะผมก็จะเลือกโรยไว้ฝั่งหนึ่ง
อ๋อโรยไป จริงๆแล้วหลักของกล่องเลี้ยงไอโซพอดเนี่ยก็คือมีหนึ่งมีดินหนึ่งเลยเก็บความชื้นครับแล้วก็ให้ตัวอ่อนได้ปูหนาประมาณสัก
ครับ ใช่
หนึ่งถึงสอง นิ้วส่วนข้างบนพี่ตั้มบอกว่ามีใบไม้ผูคือจริงๆก็คือเหมือนอาหารเขานั่นแหละ
ใช่ครับอาหารที่เราจะต้องป่นผุไว้เพราะบางทีเราจะเผื่อไว้เขาออกลูกมาแล้วก็ตัวเล็กใช่ตัวเล็กกิน
ใช่ไหมก็คือ ตัวเล็กกินใช่ไหมอ๋อและอันดับสุดท้ายเป็นน้ำมอสกล่องต้องมี
ใช่ตัวนี้ทุกกล่องต้องมีเพราะว่าหนึ่งเราจะเอาติ้งต่างแทนพืชคลุมดินนะครับพวกดินในธรรมชาติเขาจะมีหญ้ามีอะไรใช่ไหมครับอ่าทีเนี้ยในเมื่อในที่เลี้ยงเราไม่สามารถปลูกหญ้าได้นะครับก็ใช้สแฟกนัมมอสนะครับ
อ่าครับ อ่า เยอะแค่ไหนครับ
ใช้แค่พอประมาณครึ่งกล่องผมแนะนำว่าให้วางไว้ฝั่งที่เป็นใบไม้ฝั่งไหนที่ใส่ใบไม้ผุไว้เยอะที่สุดให้วางไว้ฝั่งใบไม้ผุนะครับ
คือจัดไว้มุมใดมุมหนึ่งก็ได้
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ถ้าเกิดเวลาพรมน้ำหรือเวลาพ่นน้ำพรมน้ำให้ชื้นๆเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวเก็บกับความชื้นของหน้าดินในกรณีนี้เราแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วเนาะฝั่งนี้ก็จะเปียกมากหน่อยฝั่งนี้ก็จะแห้งหน่อยเมื่อไอโซพอดไม่สบายตัวและเปียกมากเกินไปเขาก็จะเดินไปฝั่งที่แห้ง
ก็คือเดี๋ยวเขาเลือกเลือกมุมของเขาเองใช่ไหมครับโอเคก่อนเราวางสเปกน้ำมอสเราควรต้องพรมน้ำที่ดินก่อนไหมฮะ
เขาจะเลือกฝั่งเองถูกต้องครับ อ่ะอันนี้ประเด็นสำคัญเมื่อกี้ขอข้ามข้ามย้อนกลับไปขั้นตอนแรกนิดหนึ่งดินที่ปกติเราเตรียม
อ่า
vermiculite ไว้ก่อนที่จะนำมาใส่กล่องระหว่างที่เราเอามือคลุกเคล้าดินให้เข้ากันกับ vermiculite ให้พ่นน้ำสเปรย์น้ำแล้วก็คลุกไปด้วยเสร็จแล้วดินมันจะมีความชื้น
อ่า ครับ
หลังจากพอเราเอามาดินเอาดินมาใส่กล่องเลี้ยงปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ต้องไปพ่นอีกรอบ
อ๋อ
นะครับแต่ในกรณีถ้าเกิดสมมุติว่าเลี้ยงไปแล้วความชื้นหายเราจะพ่นน้ำโดยที่การพ่นไปตรงหน้าดินโดยตรง
พ่นพ่นหน้าดินแล้วก็ส่วนใหญ่พ่นที่สเปกนัมมอส
ใช่ sphagnum moss ถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหมโอเคแต่ว่าถ้าเกิดมันโดนตัวไอโซพอดเป็นไรไหม
ถ้าโดนบ้างไม่เป็นไรครับแต่โดยปกติแล้วเขาจะไม่ชอบน้ำโดยตรงเขาจะเขาจะชอบอยู่แห้ง
ก็คือ พยายามอย่าไปสเปรย์โดนแล้วกันโดนบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าพยายามหลบเลี่ยง
ใช่ครับ ใช่เขาชอบความชื้นแต่ไม่ชอบน้ำการเจาะรูของกล่องนะครับไอโซพอดโดยทั่วไปนะครับส่วนมากน้องๆจะเลี้ยงคุณ cubaris กันเนาะพวกพวกตระกูล
อ่า
ducky เนาะเพราะน่ารักสกุลเนี้ยนะครับถ้าเกิดเลี้ยงในบ้านอุณหภูมิปกติไม่เกินสามสิบสององศาหรือสามสิบองศาไม่เกินสามสิบองศาให้เจาะรูที่ด้านบนฝาเจาะรอบฝาเลยก็ได้แต่ถ้าในกรณีถ้าเกิดน้องๆคนไหนเลี้ยงไอโซพอดในห้องแอร์นะครับต้องเจาะรูทางด้านข้างเท่านั้น
ข้างบนต้องเจาะไหม
ข้างบนไม่ต้องเจาะเจาะรูทางด้านข้างเท่านั้นถามสาเหตุว่าทำไมต้องเจาะรูด้านข้างความชื้นที่มันอมความร้อนอยู่จะสามารถระเหยพุ่งตรงขึ้นไปข้างบนได้เร็วที่สุด
อ่า
ลองสังเกตดูก็ได้ครับลองเอากล่องใส่น้ำไปไว้ในห้องแอร์แล้วลองเจาะรูด้านข้างกล่องหนึ่งกับอีกกล่องหนึ่งเจาะรูด้านบน
ครับ
กล่องที่เจาะด้านบนจะระเหยเร็วมาก
อ๋องั้นก็หมายความว่าคือถ้าเกิดเราเลี้ยงห้องแอร์เนี่ยเราป้องกันการระเหยเร็วป้องกันอ่ามันมันแห้งเกิน
แห้งเร็วใช่ครับ
อ่ามันแห้งเร็วเกินก็พยายามเจาะรูแค่ด้านข้าง
อืม ใช่
หรือถ้าเจาะข้างบนก็เจาะน้อยรูที่สุด
ใช่หรือถ้าน้องคนไหนเจาะรูด้านบนไปเยอะแล้วก็อาจจะดูบ่อยๆหน่อย
อ่าแล้วคอยคอยสเปรย์
สังเกตดูใช่คอยสังเกตสเปรย์น้ำหน่อยแค่นั้นเอง
โอเคงั้นกล่องเราได้แล้วครับพี่ตั้มแล้วต่อไปเราเรื่องของอาหาร
ครับผม
อาหารของไอโซพอดเนี่ยผมเข้าใจว่ามันอาจจะบางตัวมันอาจจะกินเนื้อมากกว่าไหมหรือมันกินพืชมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบ่งแยกอย่างนี้ไหม
ครับ โดยปกติแล้ว ไอโซพอดมีแบ่งแยกครับบางชนิดชอบกินเนื้อกว่าพืช
อืม
แต่น้อยมากน้อยชนิดมากที่จะกินเนื้อมากกว่าพืช
งั้นงั้นแสดงว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยเราก็ใส่ทั้งโปรตีนพวกใบไม้ผุอะไรอย่างนี้ก็คือให้มันเลือกกินเอาอย่างนี้ดีกว่าไหม
ใช่ครับ
ก็คือใส่ไปก่อน
ใช่ครับอ่าโดย
<laughs> หมายถึงให้กินอะไรบ้าง
โดยปกติแล้วผมจะเน้นเป็นพวกผักอ่าเป็นพวกพืชผลไม้เป็นส่วนใหญ่พวกแตงกวาอ่าแครอท
อ่า ครับ กว่าแครอท
ฟักทอง
ครับ
นะครับก็ขูดใช้ที่ขูดผลไม้ขูดให้เป็นฟอยล์
อ๋อเป็นชิ้นเล็กๆ
ใช่ขูดให้เป็นชิ้นกัน
แต่ว่าล้างให้สะอาดเพราะพวกนี้มันไม่ค่อยทนต่อสารพิษเนอะอืม
ใช่ต้องล้าง สารเคมีนิดนิดนึงก็ไม่ได้ครับคือต้องล้างด้วยน้ำยาล้างผักผลไม้ให้สะอาดแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกทีนึงนะครับแล้วก็มาขูด
ครับ โอเค แล้วก็อาหารปลากินได้ไหมฮะเห็นหลายๆคนเอาอาหารปลาให้กิน
อาหารปลาเนื่องด้วยอาหารปลาเนี่ยเราจะทราบอยู่แล้วว่ามันจะมีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็อาจจะมีพืชพวกสาหร่ายพวกอะไรอยู่บ้างที่จริงก็ให้กินได้นะครับแต่ถ้าไม่จำเป็นนะครับผมว่าให้อาหารสดจะดีที่สุดกุ้งแห้ง
ครับ อ่ากุ้งแห้งปลาแห้ง
ปลาแห้ง นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับควรจะใช้กุ้งกับปลาน้ำจืดนะครับกุ้งฝอยตามตลาดทั่วไป
กุ้งฝอยกุ้งฝอยน้ำจืดอ่าตากแห้ง
นะครับเอามาตากแห้ง อืมตากแดดให้แห้ง
จริงๆแล้วไอโซพอดมันก็คือสัตว์ที่ย่อยย่อยสลายอะไรที่มันตกตามพื้นตามอะไรแค่นั้นเองนะเออก็ไม่ต้องซีเรียสมาก
ใช่ย่อยสลาย ใช่ครับอินทรีย์วัตถุใช่ครับ อย่างกระดองปลาหมึกนี่ใส่ไปมันก็ดูเรียบร้อยสวยดีอ่าวาง
อ่าแต่กระดองปลาหมึกทำไปเล่นไปมันผมใส่ปุ๊บมันมาแทะแบบเป็นรอยแบ่บขูดเลยนะใครบอกไม่กิน
ใช ใช่ครับใช่ใช่
จริงๆผมว่ามันอาจจะมากินพวกแคลเซียมอะไรพวกนี้มั้ง
ใช่ครับใช่ครับมีส่วน
ไม่รู้นะอันนี้มันก็เราเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรแต่ว่าใส่ไปเห็นโอเคเขากินแล้วก็ออกลูกออกหลานได้แล้วมันไม่ตายเราก็ถือว่า
ใช่ครับมีส่วน ถูกต้อง
happy แล้ว
ใช่ครับ
เนาะนะครับต่อมาเรื่องบางคนถามว่าทำไมต้องอยู่ห้องแอร์ด้วยเหรอ
อืมคือไอโซพอดเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ตามพื้นดินเป็นหลัก
อืมครับ
เนาะอาศัยอยู่ตามพื้นดินถ่ายอยู่ตามซอกหินใต้ก้อนหินนะครับหรือใต้ขอนไม้
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วอุณหภูมิที่อยู่ในป่าที่เขาอยู่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยู่ในป่าที่แสงแดดส่องจัดส่องถึงมากสักเท่าไหร่เขาจะอยู่ในป่าที่ค่อนข้างรกทึบนิดนึง
ครับ อ่า
นะครับฉะนั้นแสงเนี่ยไม่มีความจำเป็นต่อไอโซพอดนะครับห้องจะมืดแค่ไหนหรือเอาไปเก็บไว้ตรงไหนก็ได้ที่มีความมืดได้หมดนะครับแสงไม่มีความจำเป็น
อ่า อืม
แต่ที่มีความจำเป็นคือความร้อนกับความชื้นนะครับความชื้นอย่างที่กล่าวมาแล้วเบื้องต้นเนาะแต่ว่าความร้อนไอโซพอดตระกูลที่น้องๆนิยมเลี้ยงกันทั่วไปพวก
ครับ ครับ
ducky พวกเป็ดนะครับเขาจะชอบความร้อนที่ไม่น่าจะเกินประมาณสักสามสิบองศาคือเป็นไปได้อย่าเกินอาจจะเอาไว้
หามุม
หามุม
อ่าหามุม
วางไว้ใกล้ๆห้องน้ำหน่อยหาโต๊ะเล็กๆ
อา เห็นว่าพี่ตั้มมีเทคนิคในการให้กล่องมันอุณหภูมิมันไม่สวิงมากก็คือแบบหล่อน้ำเอาไว้อย่างนี้ได้ไหมเด็กๆบางที
อืม วิธีการอย่างเช่นตอนนี้ใกล้หน้าร้อนแล้วกะละมังหนึ่งใบเนาะในกะละมังเนี้ยนะครับเราใส่น้ำสมมุติว่ากล่องขนาดเท่านี้เนาะกะละมังก็ควรจะใหญ่กว่าขนาดกล่องประมาณนี้กะละมังใส่น้ำไว้พอวางกล่องลงไปแล้วกล่องที่เราใส่ของเนี่ยมันจะมีน้ำหนัก
ครับ ครับ
นะครับทำให้มันจม
อา
น้ำเนี่ยควรจะพอดี ตรงขอบดินนะครับพอดีตรงขอบดินพอดี
อ๋อก็คือไม่ต้องไม่
เนาะแมทแมทที่ใส่ใช่น้ำจะท่วมแค่ตรงนี้พอน้ำท่วมตรงนี้เสร็จปุ๊บความชื้นในดินเนี่ยมันจะยังอยู่ความเย็นความเย็นและความชื้นมันจะยังอยู่นะครับ
ไม่ต้องสูงมาก โอเคมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรหล่อน้ำไว้ให้มันมีความชื้นกับความเย็นของกล่องไว้หน่อย
อ่ามีความชื้นความเย็นของกล่อง
ในสำหรับคนที่แบบไม่ได้เอาไปอยู่ในห้องแอร์พอเลี้ยงได้สักพักเนี่ยมันจะต้องมีลูกแน่ๆเลย
ในห้องแอร์ อืม
ไอโซพอดเนี่ยขึ้นชื่อส่วนใหญ่ ขึ้นชื่อว่ามันออกลูกไว เรื่องของการเพาะพันธุ์จริงๆ ไม่มีอะไรแค่สำหรับผมนะ ตอนที่ผมเลี้ยงนะ ตอนซื้อมาใหม่ๆอะเห่อ
ครับ
เห่อก็เปิดทุกวันเลย ไม่เคยเห็นลูกเลยแต่พอหายเห่อวางไว้เฉยๆเนี่ยเปิดอีกทีนึงโอ้โห
อ่า อ่า อ่า
ตัวเล็กๆขึ้นเต็มเลย
เหมือนกับที่ผมบอกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแสงเพราะเวลาเราเปิดนี้แน่นอนพวกนี้ถ้าเกิดเจอแสงบ่อยๆบางทีกำลังจะตั้งไข่หรืออะไรเงี้ยกำลังจะตั้งท้องเขาอาจจะล่าถอยออกไปอีก
อืม อืม
ไข่ก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้เร็วเท่าที่ควร
ก็ก็คือเอาง่ายๆว่าอย่าไปกวนมันบ่อยคือคือดูได้แต่มันเป็นเป็นสัตว์ที่มันไม่ควรมาจับไงนึกออกไหมครับ
ใช่อย่าไปกวนบ่อย ใช่ครับ
หลายๆคนบางทีเห่อใช่ไหมแล้วก็เอาจับมาใส่มือบ้างแล้วก็กิ้งตกอะไรงี้มันก็มีโอกาสที่มันจะตายหรือไม่ไม่ผสมพันธุ์เพราะว่าสัตว์ทุกตัวมันบางทีมันก็เครียดนะนะอืมโอเคงั้นก็หลักง่ายๆของการเพาะพันธุ์นะครับคือปล่อยยาวเลยนะไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะถ้าอาหารถึงอุณหภูมิได้เดี๋ยวมันก็บูมขึ้นมาเอง
อืม อืม ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเขาจะบูมขึ้นมาเอง
อืมพวกเนี้ยมันมีอายุขัยประมาณเท่าไหร่พี่ตั้ม
จากที่เคยเลี้ยงมาอยู่ได้ประมาณแปดเดือนถึงเก้าเดือนหลังจากสามเดือนแรกไปเดือนที่เหลือเขาสามารถผสมพันธุ์และออกลูกให้ได้ตลอดทั้งปีอันนี้ต้องอยู่กับอาหารความสมบูรณ์ด้วย
ปกติเนี่ยเขาออกลูกทีเยอะไหมครับ
โดยปกติแล้วคือท้องหนึ่งก็จะมีประมาณสิบกว่าตัวถึงยี่สิบตัว
โอ้โห
โดยที่แม่ถ้าแม่ตัวขนาดแม่เขาตัวใหญ่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งปริมาณไข่แล้วก็ปริมาณลูกก็จะยิ่งเยอะตาม
ยิ่งเยอะขึ้นโอเคเรื่องหนึ่งที่สำคัญในเรื่องสุดท้ายเลยพี่ตั้มถ้าสมมุติว่าทุกคนเนี่ยต้องเจอหมดเลยสำหรับการเซตตู้ใหม่แล้วก็เจอเชื้อรา
ใช่ครับ อืม
เชื้อราที่ขึ้นมากับอาหารหรือกับไม้ผุเนี่ย
ครับ อืม
พี่ตั้มมีวิธีจัดการยังไง
เอาเป็นว่าเราดูแบ่งจากสีของเชื้อราที่เราเห็นเลยดีกว่า
อ่าครับ
เชื้อราที่เห็นเราเห็นกันโดยส่วนมากจะมักจะเจอเชื้อราสีขาว
อ่าใช่
ที่ฟูฟูนะครับเหมือนเหมือนเหมือนปุยนุ่นนะเหมือนขนมสายไหมเลยฟูฟูเชื้อราตัวนี้ไม่สวยจริงครับแต่เชื้อราตัวนี้ไม่มีอันตราย
ใส่ไหม ก็คือไม่ได้ไปทำให้ไอโซพอดตาย
ต่อไอโซพอด ใช่ไอโซพอดไม่ตายมันไม่สวยงามแค่นั้นเองวิธีแก้ไขก็คือแค่ตักออกนะครับสมมติเชื้อราขึ้นที่กระจุกตรงนี้ก็
หยิบออก
หยิบกระจุกตรงนี้ออก
อ๋อแต่หยิบต้องระวังด้วยนะบางทีติดติดลูกติดตัวไปด้วยนะเออ
ใช่ติดติดติด ต้องค่อยๆตักต้องค่อยๆดูนะครับเลี้ยงไอโซพอดนี่ทำให้กลายเป็นคนละเอียดได้
ระวัง อืม <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้คือ springtail ใช่ไหมพี่ตั้ม
อ่าใช่ครับถูกต้อง
springtail เนี่ยจริงๆมันเป็นของคู่กับ isopod เลยใครที่มีเลี้ยง isopod จะต้องมี springtail ใส่เข้าไปหน่อยจริงๆ springtail จริงๆไม่ต้องไปซื้อก็ได้เนาะ
ใช่
ซื้อที่ไหนขอเขาหยิบมันหยิบดินมันขยุ่มหนึ่งเนี่ยโอ้มันแป๊บเดียวนะมันบูมเต็มกล่องแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ครับ
springtail ตัวนี้มีหน้าที่ในการกินเชื้อราใช่ไหม
ใช่ครับ
กินเชื้อราแล้วมันก็ก็กินเศษพืชเศษอะไรที่มันตกค้างของ isopod ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
นะก็ต้องมีสองอย่างคู่กันจะเลี้ยงระบบนิเวศมันจะได้สมดุลกัน
ใช่ครับ
เนาะงั้นวันนี้ครับผมว่าหลายๆคนที่คิดจะเริ่มเลี้ยง isopod เนี่ยก็น่าจะเริ่มมีความรู้คร่าวๆแล้วในการจัดจัดตู้จัดเซตจริงๆแล้ว isopod นี่มันสามารถใช้มาตรฐานแบบนี้ได้หมดเลยใช่ไหมพี่ตั้ม
ครับอันนี้คือเป็น basic พื้นฐานเลยส่วนมากโดยทั่วไปใช้แบบนี้กันได้เกือบทั้งหมด นะครับ
ก็คือต่างกันแค่อุณหภูมิกับความชื้นบางบางตัวมันอาจจะชอบแบบชื้นน้อยหน่อย
อ่าใช่
เย็นมากหน่อย
ใช่ครับ
อันนั้นก็คือไปอยู่ที่เราไปปรับเอาเอง แต่ว่า
ใช่ครับ
basic พื้นฐานของการเลี้ยงก็คือต้องมีดิน มีใบไม้ผุ กิ่งไม้ผุ แล้วก็สเปกนัมมอสเพื่อรักษาความชื้น งั้นวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ตั้มมากเลยครับที่มาให้ความรู้เพื่อนๆที่กำลังจะเลี้ยงไอโซพอดกันก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็น
ครับ ขอบคุณครับ
guideline สำหรับคนที่อยากเลี้ยงไอโซพอดได้นะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่เรื่องกับไอโซพอดนี่แหละนะว่าคราวหน้าเราเอาตัวแต่ละตัวมาแนะนำดีกว่าว่าตัวไหนมันหน้าตายังไงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตั้มครับ
สวัสดีครับ